ธรรมนิพนธ์เรื่องจดหมายตอบคุณนายนิชิเนียว วงเล็บ รูปลักษณ์ของโงะซน ข้อความธรรมนิพนธ์ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ โดยการสวดนัมเมียวโฮเรเงเคียวเท่านั้นจึงจะสามารถบรรลุพุทธภาวะได้ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับความเข้มแข็งของความศรัทธาของท่าน การมีความศรัทธาเป็นรากฐานของพุทธธรรม วงเล็บ ธรรมนิพนธ์ฉบับภาษาอังกฤษเล่ม 1 หน้า 832 ความเป็นมา ธรรมนิพนธ์ฉบับนี้เป็นจดหมายที่พระนิชิเรนไดโชนิน เขียนเมื่อเดือนสิงหาคม คริสตศักราช 1277 วงเล็บ ปีเคนจิที่ 3 ที่เขามิโนบุ ขณะที่ท่านอายุ 56 ปี มอบแก่คุณนายนิชิเนียว ซึ่งเป็นลูกศิษย์สตรี เนื่องจากในธรรมนิพนธ์ฉบับนี้ วงเล็บ พระนิชิเรนไดโชนิน เปิดเผยความหมายที่ลึกซึ้งของรูปลักษณ์ของโงะซน จึงมีอีกชื่อหนึ่งว่า ธรรมนิพนธ์เรื่องรูปลักษณ์ของโงะซน รายละเอียดเกี่ยวกับคุณนายนิชิเนียวไม่เป็นที่ทราบแน่ชัด สันนิษฐานว่าเป็นสตรีผู้มีการศึกษา และมีความศรัทธาที่ลึกซึ้ง อันดับแรก พระนิชิเรนไดโชนิน กล่าวในธรรมนิพนธ์ฉบับนี้ว่า โงะซนปรากฏอยู่ในสัทธรรมปุณฑริกสูตร 8 บท คือตั้งแต่บทที่ 15 บทการปรากฏขึ้นมาจากพื้นโลก ถึงบทที่ 22 บทการส่งมอบ พระนิชิเรนไดโชนิน เป็นบุคคลแรกในสมัยธรรมปลาย ที่ทำให้โงะซนปรากฏออกมาในฐานะธงแห่งการเผยแผ่สัทธรรมปุณฑริกสูตร วงเล็บธรรมนิพนธ์ฉบับภาษาอังกฤษเล่ม 1 หน้า 831 ซึ่งภายหลังการเสด็จปรินิพพานของพระศากยมุนีพุทธะในช่วงเวลา 2,000 ปีของสมัยสุทธิธรรมและสมัยรูปธรรม ยังไม่เคยปรากฏแม้แต่พระนาคาราชุนกับพระวสุพันธ์ในสมัยสุทธิธรรม และพระเทียนไท้กับพระเมียวลักษณ์ในสมัยรูปธรรม ยังไม่สามารถแสดงออกมา พระนิชิเรนไดโชนินอธิบายอย่างละเอียดถึงรูปลักษณ์ของโงะซนที่นำรูปแบบพิธีห้วงอวกาศของสัทธรรมปุณฑริกสูตรมาใช้ และส่งเสริมกำลังใจว่าผู้ที่ทำบุญถวายต่อโงะซนองค์นี้จะดึงดูดความสุขเข้ามาได้อย่างแน่นอน และชีวิตหลังความตายก็จะได้รับการปกป้องคุ้มครอง ท่านได้เน้นย้ำว่าด้วยเหตุนี้สิ่งที่สำคัญยิ่งคือต้องไม่สับสนหวั่นไหวไปกับอกัลยาณมิตรผู้หมิ่นประมาทธรรม นอกจากนี้พระนิชิเรนไดโชนินได้อธิบายว่าโงะซนไม่ได้อยู่ที่อื่นใด หากแต่อยู่ในชีวิตของสรรพสัตว์ผู้รับและยึดถือพลางสวดธรรมสัจจรรย์นั่นเอง และสอนโดยอ้างอิงคำอธิบายของพระเดงเงียวกับพระเมียวลักษณ์ว่ารากฐานของพุทธธรรมและหัวใจสำคัญในการบำเพ็ญเพียรไม่ใช่สิ่งอื่นใดนอกจากความศรัทธา สาระสำคัญ ความศรัทธาคือรากฐานของการบรรลุพุทธภาวะในชั่วชีวิตนี้ ข้อความธรรมนิพนธ์ตอนนี้สอนว่าความศรัทธานี่เองคือหัวใจสำคัญของการบำเพ็ญเพียรพุทธมรรค ข้อความโดยการสวดนัมเมียวโฮเรงเงเคียวเท่านั้น ในตอนต้นของข้อความธรรมนิพนธ์ที่ศึกษาในครั้งนี้พระนิชิเรนไดโชนินสอนถึงความสำคัญของความศรัทธาต่อโงะโซนเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น เป้าหมายของความศรัทธาคือการบรรลุพุทธภาวะในชั่วชีวิตนี้ ซึ่งก็คือการสร้างสภาพชีวิตพุทธะที่ไม่หวั่นไหวไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม ในชาตินี้ วลีที่ว่าบรรลุพุทธภาวะไม่ใช่การกลายเป็นตัวตน พิเศษที่เรียกว่า พระพุทธะแต่หมายถึงการที่ปุถุชน เปิดความเป็นมนุษย์อันสูงสุดที่เรียกว่าพระพุทธะให้ปรากฏออกมาตามสภาพที่ตนเป็นอยู่รากฐานของสิ่งนี้ ก็คือการทุ่มเทปฏิบัติสวดไดโมคุแห่งนัมเมียวโฮเรงเงเคียว เพื่อตนเองและเพื่อผู้อื่น ด้วยความศรัทธาที่ไม่เป็นสองต่อโงนซน พลังบุญกุศลของโงนซนกำหนดด้วยความศรัทธาที่เข้มแข็งหรืออ่อนแอของพวกเราแต่ละคนดังที่กล่าวว่าทั้งนี้ขึ้นอยู่กับความเข้มแข็งของความศรัทธาของท่าน นอกจากนี้พระนิชิเรนไดชนินยังกล่าวอีกว่าการมีความศรัทธาเป็นรากฐานของพุทธธรรม ความศรัทธาก็คือการเชื่อและรับ ซึ่งหมายถึงการเชื่อและยอมรับคำสอนในสัทธรรมปุณฑริกสูตรมีเทศนา ไว้ว่าในบรรดาลูกศิษย์ของพระศากยมุนีพุทธะแม้กระทั่งพระสารีบุตร ผู้ได้รับการกล่าวขานว่าเป็นเลิศทางปัญญา ก็เข้าใจหลักธรรมที่ศาสนาอยู่ในพระสูตร ได้ด้วยการเชื่อและรับเท่านั้น พระนิชิเรนไดโชนิน จารึกธรรมะอันเป็นบ่อกเกิดแห่งธรรมะทั้งหลายของจักรวาลที่ปรากฏอยู่ภายในจิตใจของท่านเองออกมาเป็นโงนโซนรากฐานของการปฏิบัติพุทธธรรมก็คือการเชื่ออย่างลึกซึ้งว่าโงนโซนองค์นี้ นี่เองเป็นสิ่งสักการะบูชาเพียงหนึ่งเดียว เพื่อทำให้พวกเราเปิดสภาพชีวิตพุทธะอาจารย์อิเคดากล่าวว่าความศรัทธาที่ถูกต้องเป็นรากฐานของชัยชนะ ผู้ที่สวดธรรมสัจจรไปตลอดจนถึงที่สุด คือคนที่สูงส่งที่สุด และเข้มแข็งที่สุดเมื่อปลุกเร้าพลังศรัทธาและพลังปฏิบัติให้เข้มแข็งยิ่งขึ้นจะสามารถทำให้พลังพุทธะและพลังธรรมะ ที่มิอาจวัดได้ปรากฏขึ้นมาในชีวิตของเรา ไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลาแบบใดก็ขอให้สวดไดโมคุเป็นอันดับแรกไดโมคุนี่เองคือพลัง ขับเคลื่อนสูงสุดที่ทำให้เราสามารถตีแตกทุกสิ่งทุกอย่าง โดยไม่พ่ายแพ้ต่อความทุกข์ ยากทั้งปวง สมาคมโซคามีชัยชนะต่อทุกสิ่งมาได้ด้วยความศรัทธาที่มีต่อโงนโซนเป็นรากฐาน ขอให้พวกเราเดินหน้าบุกบั่นการเผยแผ่ธรรมไพศาลอย่างกล้าหาญต่อไปโดยมีความศรัทธาเป็นรากฐาน ประเด็นสำคัญประการที่ 1 ความศรัทธาที่มีโงนโซนเป็นรากฐาน ที่พระนิชิเรนไดชนินเน้นย้ำในข้อความธรรมนิพนธ์ฉบับนี้คือความศรัทธาของสมาคมโซคาในโอกาสที่ตีพิมพ์คำบรรยายธรรมนิพนธ์ฉบับนี้อาจารย์อิคิดะเริ่มต้นคำบรรยายด้วยการแสดงความเห็นที่ชัดเจนว่าพวกเราสมาคมโซคามีพลังศรัทธาสีหนาทเล่าร้อน นี้อาจารย์โจเซอิโทดะอาจารย์ผู้มีพระคุณของพระเจ้าได้กระตุ้นและปลุก ทุกคนที่ได้ยิน วงเล็บวารสารสร้างคุณค่าฉบับ ธันวาคม 2559 หน้า 23 ในสมัยของอาจารย์โทดะก็ดีในปัจจุบันก็ดีแม้จะมีการวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆนานาเกี่ยวกับเหตุผลที่สมาคมโซคามีการเติบโตพัฒนาแต่อาจารย์อิเคดะได้กล่าวอย่างชัดเจนว่าเหตุผลที่แท้จริงณขณะนี้สมาคมโซคามีการพัฒนาก้าวไกลไปทั่วโลก คือความศรัทธาแห่งการอุทิศชีวิตเพื่อการเผยแผ่ธรรมะและความศรัทธาแห่งอาจารย์กับศิษย์ไม่เป็นสองของประธานสมาคมโซคาทั้ง3ท่านซึ่งยืนหยัดแต่เพียงผู้เดียวอย่างกล้าหาญเด็ดเดี่ยวในการเผยแผ่ธรรมไพศาลทั่วโลกอาจารย์อิเคดะยังกล่าวอีกว่าการพัฒนายิ่งใหญ่ของความเคลื่อนไหวของพวกเราคือผลแห่งการยึดถือความศรัทธาเป็นรากฐานอยู่เสมอของพวกเราความศรัทธาเป็นบ่อกเกิดแห่งชัยชนะสำหรับทุกสิ่งความศรัทธาเป็นรากฐานของการปฏิบัติพุทธธรรมเพื่อความสุขของตนเองและผู้อื่นเป็นกุญแจสู่การปฏิวัติชีวิตมนุษย์และการเปลี่ยนแปลงชะตากรรมเป็นดาบคมที่ใช้ตัดอุปสรรคและมารเป็นพลังขับเคลื่อนเพื่อการเผยแผ่ธรรมไพศาลและเพื่อให้สันติภาพและความเจริญรุ่งเรืองชั่วนิจนิรันดร์สำเร็จเป็นจริงบนพื้นฐานหลักมนุษยนิยม แห่งพุทธธรรมของพระนิชิเรนไดชินิน ซึ่งไม่ว่ายุคสมัยใดก็ไม่เปลี่ยนแปลงพวกเราต้องทำให้แน่ใจได้ว่าเรื่องนี้ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงนี่คือเจตนารมณ์รากฐานของสมาคมโซคา สากล SGI ที่พวกเราต้องไม่ลืมเป็นอันขาดวารสารสร้างคุณค่าฉบับธันวาคม 2559 หน้า 23 ผู้ที่ทำให้การเผยแผ่ธรรมไพศาลทั่วโลกซึ่งเป็นคำสั่งเสียของพระนิชิเรนไดชินินปรากฏเป็นจริงไม่ใช่ใครอื่นนอกจากสมาคมโซคาสรรพสัตว์ทั้งหลายในสมัยธรรมปลายจึงสามารถเอาชนะความทุกข์ทรมานทั้งหมดและก่อตั้งสภาพชีวิตที่มีความสุข ด้วยมือของตนเองผู้ปฏิบัติภาระหน้าที่อันยิ่งใหญ่ที่พระศากยมุนีพุทธมอบหมายแก่โพธิสัตว์จากพื้นโลกไว้ในสัทธรรมปุณฑริกสูตรซึ่งสอนและเผยแผ่คำสอนแห่งความเสมอภาคของผู้คนทั้งหลายในแต่ละประเทศทั่วโลกก็คือสมาคมโซคา เส้นทางอันเป็นนิรันดร์ที่เรียกว่าความศรัทธาที่มีโง่ซนเป็นรากฐานซึ่งพระนิชิเรนไดชนินได้สอนไว้ ถูกสร้างไว้อย่างมั่นคงแล้วโดยอาจารย์มาคิงุจิอาจารย์โทดะและอาจารย์อิเคดะประธานผู้ก่อตั้งสมาคมโซคา3ท่านด้วยเหตุนี้ขอให้พวกเราดึงพลังบุญกุศลที่ไม่มีขีดจำกัดของโง่ซนให้ปรากฏออกมาเป็นความปิติยินดีอันยิ่งใหญ่ในขณะที่เดินหน้าเผยแผ่ธรรมไพศาลไปพร้อมกับสมาคม ประการที่2ในภาษาญี่ปุ่นคำว่าชินวงเล็บเชื่อของคำว่าชิน จินวงเล็บความศรัทธาที่พระนิชิเรนไดชนินเน้นย้ำในข้อความธรรมนิพนธ์ตอนนี้ไม่ใช่ความคลั่งไคล้หรือความงมงายที่หลับหูหลับตาทุ่มเทชีวิตโดยไม่สนใจเหตุผลใดๆแต่หมายถึงการทำงานของจิตใจอย่างมีเหตุผลที่ตั้งใจจะบ่มเพาะปัญญาโดยมีจิตใจ ใฝ่เรียนรู้อย่างลึกซึ้งและถ่อมตนเป็นจุดเริ่มต้นคำว่าเชื่อต่อโง่ซนไม่ใช่การถูกกลืนเข้าไปในบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าแล้วทำให้ตัวตนของตนเองหายไปคำว่าเชื่อในพุทธธรรม เป็นสิ่งที่มีพร้อม ทั้งปัญญาและความเข้าใจดังที่ปรากฏอยู่ในคำว่าเชื่อและความเข้าใจในสัตตัมปุณฑริกสูตรบทที่ 4 บทความเชื่อและความเข้าใจความเชื่อต่อธรรมะและปัญญาที่เข้าใจธรรมะเป็นสองสิ่งที่ไม่สามารถแบ่งแยกได้และไม่ขัดแย้งกันอาจารย์อิเคดะกล่าวถึงสัตตัมปุณฑริกสูตรบทที่ 4 บทความเชื่อและความเข้าใจว่าเหตุผลที่สัตตัมปุณฑริกสูตรเน้นหนักที่ความเชื่อหรือความศรัทธาเพราะว่าเป้าหมายของพระสูตรก็เพื่อกำจัด สิ่งที่พุทธธรรมเรียกว่าอวิชชาขั้นพื้นฐาน และทำให้ชีวิตสรรพสัตว์ทั้งหลายได้ตื่นรู้ ธรรมธาตุขั้นพื้นฐานซึ่งเป็นปัญญาที่ซ่อนเร้นอยู่ภายในชีวิตของตัวเองมาตั้งแต่ดั้งเดิมวงเล็บหนังสือปัญญาแห่งสัตตัมปุณฑริกสูตรเล่ม 2 ฉบับภาษาไทยหน้า 79 การทำให้ความเข้าใจธรรมะที่เป็นบ่อเกิดของสกลจักรวาลด้วย มันสมองอันน้อยนิดของมนุษย์ผู้เป็นเพียงส่วนหนึ่งของสกลจักรวาลนั้นเป็นเรื่องยากแต่เนื่องจากธรรมะนี้มีพร้อมอยู่ภายในชีวิตของตนหากมีวิธีอันยอดเยี่ยมในการเตรียมร่างกายและจิตใจของเราเพื่อที่จะสามารถแสดงธรรมะนี้ให้ปรากฏออกมาอย่างชัดเจนที่ชีวิตของเราได้ก็คงจะดีและวิธีนั้นก็คือไดโมคุแห่งการปฏิบัติเพื่อตนเองและเพื่อผู้อื่นอันเป็นการปฏิบัติศรัทธาต่อโงนโซนอย่างเข้มแข็งนั่นเองพระนิชิเรนไดชเนนกล่าวเกี่ยวกับโงนโซนเปิดเผยวงเล็บมหามณฑลอันเป็นธงแห่งการเผยแผ่ สัตตัมปุณฑริกสูตรวงเล็บธรรมนิพนธ์ฉบับภาษาอังกฤษเล่ม 1 หน้า 831 ผู้ที่เผยแผ่โงนโซนเพื่อการเผยแผ่ธรรมไพศาลก็คือสมาคมโซคาซึ่งได้รับการสืบทอดสายเลือดแห่งความศรัทธาและด้วยการสวดไดโมคุต่อโงนโซนที่ควบคุมการปฏิบัติเพื่อตนเองและเพื่อผู้อื่นไม่ว่าใครล้วนสามารถทำให้ชีวิตพุทธะที่อยู่ภายในจิตใจปรากฏออกมาและเปิดชีวิตแห่งชัยชนะได้ขอให้พวกเราก้าวหน้าอย่าง ห้าวหาญเพื่อชัยชนะของปีนี้โดยเผยแผ่ความศรัทธาต่อโงนโซนด้วยการสนทนา1 ต่อ 1มุ่งสู่ 11 จุด ขอโทษครับ